สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับจอ Android KANSAS นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว RAM 4 ROM 64 นะคะ ตัวนี้นะคะการบูตเครื่องการตอบสนองของตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ ตอบสนองค่อนข้างที่จะไวนะคะแต่นี้บูตเครื่องเสร็จแล้วโอเคเราเข้ามาเมนูนะคะ เราก็เลื่อนค่ะ ปกติเราก็จะดู YouTube Band นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัว YouTube Premium เลยนะคะ ความคมของภาพนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะชัดความไวต่างๆ ก็จะขึ้นอยู่กับเน็ตนะคะ เน็ตของเราเนาะนะตัวนี้เราสามารถฟังเพลงดู YouTube นะคะ ดูการ์ตูนนะคะ ถ้ามีเด็กน้อยก็สามารถดูการ์ตูนได้อย่างสบายเลยนะคะ ตัวนี้สามารถขยายจอให้มันใหญ่ขึ้นได้นะคะเนาะโอเค ออกไปนะคะก็จะมีNetflix นะคะ Play Store ตัวนี้เราสามารถโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตได้หมดเลยนะคะเนาะ Netflix ตัวนี้นะคะ ถ้าเราลงระบบไว้แล้วก็ไม่มีปัญหานะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัว Google Map นะคะ ตัว Google Map ตัวนี้นะคะ เราสามารถสั่งด้วยเสียงได้นะคะ
สวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์
สั่งทำงานด้วยเสียงได้เนาะนะคะ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay ไร้สายนะคะ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นการค้นหานะคะ ค้นหาสวนสัตว์ Safari World เนาะ โอเค ต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นตัว RTV นะคะ ตัวนี้สามารถดูได้หลายช่องเลยนะคะค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ลองกดดูเนาะ เราเข้าไปชมการ์ตูนเอ้ย หนังเอ้ยนะคะ ก็เหมือนกับดูทีวีนี่แหละค่ะนะคะ ตัวนี้ราคาพร้อมติดตั้งอยู่ที่ 14,500 บาทถ้วนนะคะแรม 6 เราก็มีนะคะ หน้ากากต่างๆ ชุดสายไฟต่างๆ ก็คือตรงรุ่นหมดนะคะ ทางร้านนำเข้ามาเองเนาะ ถ้ามีปัญหาทางร้านเคลมเองนะคะ เพราะทางร้านดีลกับทางโรงงานมาเองนะคะเนาะ ถ้ามีปัญหาทางร้านเคลมเป็นสินค้าชิ้นใหม่ให้เลยนะคะโอเค ลูกเล่นต่างๆ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครว่างๆก็มาลองเล่นที่ร้านได้นะคะ สวัสดีค่ะ